สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็มาดู สะเดาฝรั่งอีกแล้วนะคะ วันนั้นป้า ก็มาเก็บ สะเดาฝรั่ง นี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคน ต้นเขาจะเป็นแบบนี้ ต้นเล็กๆนะ เนี่ยจะเป็นต้นเล็กแต่สูง ไม่รู้ต้น ต้นใหญ่ไม่รู้อยู่ไหน แต่เห็นเห็นมีแต่ต้นเล็กๆ เอาไปแกงได้นะ ป้าไปแกงแล้ว ดูแบบนี้นะจ๊ะทุกคน เนี่ย ที่กินได้ ป้าจะเด็ดให้ดูเลยเนาะ อืม เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย บางคนรู้ก็ไม่เป็นไรนะคะ รู้แล้วก็ไม่เป็นไร ให้ ให้แต่คนที่ไม่รู้ดู คนที่ ที่รู้ก็ดูได้นะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะ แบ่งปัน เผื่อทุกคนอยากจะเอาไป กินอย่างป้าพนุชเนาะ ป้าพนุชเอาไปแกงกะทิ เนี่ย เอาไปเคี่ยวแกงกะทิใส่กระดูกหมู ใส่หนังหมู อร่อยมาก อืม อร่อย นี่ เป็นแบบนี้เลย กินได้จะมีเงี้ยงแบบนี้เลย เนี่ย ต้น ใบ ใบก็จะเป็นแบบใสๆ แบบนี้ อืม ก็จะมีก้านแบบนี้ข้างล่าง มันจะมีอีกอย่างหนึ่ง จะเหมือนมาก แต่ว่า กินได้ไม่ได้ไม่รู้นั้น แต่ป้าไม่กินเนาะ เอาที่เรากินได้กันแล้วกัน เขาบอกว่ากินแค่สามสี่ก้านก็ท้องเสียแล้ว วิ่งเข้าห้องน้ำกัน แต่ป้าแกงเป็นหม้อเลยนะคะ หม้อใหญ่อะ หม้อใหญ่มากอะ ป้าชอบ กินไม่หมดป้าก็เข้าช่องฟรีซ เนาะ ก็เอามาเข้าช่องฟรีซใหม่ แล้วก็ แล้วก็กิน ได้ตามใจชอบ เพราะเนี่ยวันนี้หมดแล้วเนี่ย กินได้สามเวลา หมดแล้ว ป้าก็ ก็ยังอยากอยู่นะ ป้าเคี่ยวนะ ก่อนแรก ก่อน ก่อนแรกป้าจะเด็ด เอาใบเอาก้านไม่รู้แหละที่มันอ่อนๆอ่ะ อ่า แล้วก็เอาไปเคี่ยวเหมือน เหมือนกับ เอ่อ ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กบ้านเราอ่ะ อืม นี่มันเป็นสะเดาฝรั่ง อืม ภาษาสวีเดนเขาก็จะเรียก ax เนาะเออ ภาษาอังกฤษภาษาสวีเดนไม่รู้ แต่เรียก ax แต่ป้าเรียกสะเดาฝรั่ง แบบนี้กินได้เนี่ยไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมาก ถ้ามันเป็นแบบนี้กินได้ เนี่ยกินได้ ถ้ากินครั้งเดียวจะรู้เลย ถ้าป้าตายป้าตายไปแล้ว ไม่ตายค่ะ ไม่เป็นไร ป้าก็จะเด็ดเนาะ ก่อนจะทำ ป้าก็ไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็ต้มน้ำร้อนให้เดือด แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็ต้มไปเลย ครั้งหนึ่ง ครั้งที่สองก็ต้มใหม่ เท เทน้ำออก แล้วก็ต้มครั้งที่สองก็เทน้ำออก แล้วก็ล้างน้ำด้วยน้ำเย็น น้ำก๊อกเรานี่แหละ ธรรมดานี่แหละ ธรรมชาตินี่แหละ ก็ล้าง ล้างให้สะอาด แล้วก็ต้มแค่สองครั้ง แล้วก็บีบ ก่อนที่เราจะเก็บเอาไปใส่ถุงพลาสติกแช่ แช่แข็งไว้นะคะ เราก็ไปบีบให้ ให้ ให้ ให้น้ำสะเด็ดอ่ะ เอ่อ แล้วก็วางไว้ให้น้ำสะเด็ดออกเนาะ ให้เกลี้ยงอ่ะ ไม่ให้มีน้ำอ่ะ แล้วก็เอามาแกง แกงกะทิ พริกแกง ป้าทำอร่อยมาก คลิป คลิปที่แล้วนั่นป้าแกง สุดยอดอ่ะ สุดอร่อยอ่ะ อื้อหือ ไม่เชื่อลองลองเขาบอกว่าท้องเสีย <laughs> ไม่จริงค่ะ แต่ไม่รู้นะ ป้าทำแบบนี้ไม่ท้องเสียค่ะ ทำแบบป้าไม่ท้องเสีย บางคนอาจจะลวกแป๊บเดียวเปล่า ฮะ ลวกแป๊บเดียวอาจจะท้องเสีย ป้ากินแล้วไม่ขมนะ ขมแบบนิดๆอะไม่มากอะ คือ คือกินได้อร่อยอะ อืม ชอบมากอะ เหมือนขี้เหล็กบ้านเราอะ อืม ดูคลิป ดูคลิปที่แล้วนะคะ ป้าทำคลิปไว้ ดูได้เลย เนี่ย เนี่ย ต้นเขาก็จะเรียบเรียบนี่ เรียบเรียบ เป็นก้านเรียบเรียบอย่างนี้ ถ้าเขาใบใหญ่แล้วเขาก็จะเป็นใบแบบนี้ ถ้าเขาเล็กๆ เขาก็จะตูมๆอีกหน่อยหนึ่ง อืม ก็จะตูมๆแบบนี้ ตูมแบบนี้อีกเยอะ อีก อีกมากอะ ที่ออกใหม่ๆอะ อันนั้นจะไม่ ไม่ค่อยขม แต่แบบเนี้ย ขม จะหาว่าไม่บอกขมนะคะ ถ้าเอาไปแกงเคี่ยวน้ำเดียว ต้มพวกเดียว ต้มพวดเดียว คือพวดเดียวนะคะ จะขมค่ะ ถ้าทำแบบป้า ต้มสองครั้งนะคะ ต้มครั้งแรกเอาน้ำทิ้ง แล้วก็คั้นใหม่ แล้วก็ต้มอีกใหม่ ใส่น้ำ ใส่เกลือ แล้วก็คั้นน้ำล้างให้สะอาดนะ เดี๋ยวเราก็แกงนะจ๊ะ จะไม่ขม ลองทำอย่างป้า แล้วก็ไม่ท้องเสีย ถ้าใครอยากถ่ายท้องเสียก็ต้มพรวด พุ่งเดียว พุ่งเดียวไม่ใช่พรวดเดียว พุ่งเดียว แล้วก็จิ้มน้ำพริกได้เลย ไม่ตายค่ะ แต่ท้องเสีย ไม่ ไม่ คือไม่ปวดท้องเสียนะ คือว่าเขาอะกินมากเป็นยาถ่าย กินน้อยเป็นยาระบายนะคะ อืม ไม่ปวดท้องนะคะ ถ่ายก็ดีเหมือนกันเนาะ เออ <laughs> เออ เอ้ยดูเนี่ย ป้าก็เข้ามาดูวิวแบบนี้เนาะมันมันมีอ่ะมันมีหลายอย่าง ป้าก็อยากทำคลิปให้ดูอีกเนาะ อ่า ยังไงป้า ป้าก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดให้กำลังใจป้าด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย